สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมาพบมาพ้อกันกับสะพอนยามแลงๆเนาะค่ำๆแล้วพี่น้องใกล้สิมืดเลยเนาะมื้อนี้ก็สิมาแกะกล่อง ที่พ่อลุงทางมหาสารคามส่งมาให้ บ่ฮู้มีอิหยังเนี่ยเนาะพี่น้อง ก็สิไปแกะเบิ่งข้างในกันเลยเนาะส่งมาให้หลายเถื่อเลยเนาะพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงเอ๋ยที่ส่งของมาให้ลูกหลานแล้วก็คอยช่วยเหลือลูกหลานมาโดยตลอดเนาะก็ขอให้พ่อลุงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีขอให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อเฮงๆรวยๆเด้อพ่อลุงเอ้ย วันนี้ก็สิมาแกะพี่น้องเอ้ย มันค่ำแล้วเนาะพี่น้องเฮาแบบว่าแต่เว้นเติบก็บ่ว่างเนาะ ว่าจอนเพิ่นก็ มื้อนี้เพิ่นก็ไปข้างนอกกับบ่ลาวหั้นแหละเลยเบิ่งมิวกี้ผู้เดียวก็เลยบ่ว่างนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เพิ่นมาแล้วก็เลยให้เพิ่นเบิ่ง ก็เลยสิมาแกะกล่องของฝากเนาะ แต่ว่า โอ้ ที่แน่ๆโอ้โอ้ซูนกล้องพี่น้อง มีอิหยังแหน่เด้แต่ที่แน่น่าจะเป็นพวกของใช้ของสอยพี่น้องเนาะ โอ้ยกล้องตกไปได้เนาะพี่น้องก็เริ่มมืดๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ยกะ ว่าแล้วแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ยกะซักซ่าเนี่ยก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องบางทีกะ บ่มีเวลาถ่ายคลิปหรือว่าบางทีคลิปที่เราถ่ายไปก็สิลงช้าแหน่แบบนี้นะแบบว่าเราบ่ว่างเนาะ อิหยังเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาแกะให้อ่านเบิดเท่านี้พี่น้องถุงเดียวเนาะ อ่าอิหยังวะ อืมเพิ่น เพราะว่าอัน เพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวเนาะมาเบิ่งเพิ่นก็ใส่ถุงเพิ่น ถ้วยพี่น้องถ้วยอันชงกาแฟร้อนเนาะ แก้วกาแฟร้อนนะ ถ้วยของพี่น้องหลายอันนะ โอ้ มิวกี้ก็อายอายยังบ่ได้เอาเข้ามาบ้านพี่น้องเอ้ยกำลังสิเอาเข้ามาบ้านเนาะแต่ว่ารออาบน้ำให้อีกรอบหนึ่งก่อนอาบน้ำใส่สักมื้อละสองสามรอบมันร้อนพี่น้อง อิหยังเนาะ เสื้อพี่น้อง เสื้อแบบนี้นะผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นได้มักใส่เนาะ ตัวบักใหญ่ๆเลยแต่ผู้เฒ่าก็น่าจะใส่ได้อยู่เนาะ เสื้อแบบผู้ชายแบบว่าเพิ่นใส่แถวบ้านๆเราก็เห็นอยู่ดอกก็จะใส่แบบนี้เนาะ อิหยังเนาะ ต้องแกะเบิ่งเด้อพี่น้อง อืมมิวกี้ก็ให้ให้ นี่ได้พี่น้องเอ้ยข้อยก็อยากได้อยู่ไปเซโนมื้อน่ะก็หาซื้อบ่มีกระบอกน้ำร้อนเนาะ เพราะว่าอันที่มีอยู่ในเรือนน่ะมันมีแต่แบบว่าเหยือกใหญ่คล้ายพี่พี่น้องใหญ่ๆหนักๆเลยแบบเอาต้มน้ำแล้วหยินใส่หั้นเนาะเก็บความร้อน แต่ข้อยอยากได้สิเพราะว่าเวลาไปมื้อนาเนาะ เวลาไปไร่ไปนาก็ใส่น้ำร้อนเต็มนี่ เวลาเราไปตอนเช้าตอนแลงเราเข้าบ้านมานะพี่น้อง ก็ส่งได้หลายเทื่อนะมันจั่งสะดวกสบายก็สบายแหน่อันนั้นรถมีอันใหญ่ๆก็พอดีเลยก็ดีใจเลยได้อันนี้มาเนาะ นี่พี่น้อง พอลุงเรามีบอกอุณหภูมิอีก มันมีถ่านบ่มันคือมีอันนี้เนาะ ของอัน พอดีแล้วว่าว่ามื้อใดสิไปนาก็บ่ได้ไปพี่น้องมื้ออื่นพังเบิ่งบ่รู้สิได้ไปอยู่บ่เนาะ ก็สิอั่นเอาน้ำร้อนใส่นี่ ก็ชงได้หลายแก้วอยู่ดอกมึง เพราะว่าชงนมซื่อๆเราบ่ได้ใส่หลายปานใดน้ำเนาะถ้าแบบว่าเราไปเช้าเย็นกลับเราก็พกพาไปได้หยัง เป็นกล่องของมันพี่น้อง อิหยังเนาะ เริ่มมืดเข้ามืดเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยกับข้าวเนาะไปฮุบเครื่องมิวกี้มาพี่ ยามนี้ยุงมันหลายพี่น้องป๊าด ผู้ใดสิเป็นลมเป็นแล้งบาดนี้ <laughs> ยาดมนี่ปกติข้อยก็ใช้เด้พี่น้องสิติดกระเป๋าไว้ตลอดแต่ก็บ่ค่อยดมดูดมดูแล้วมันติดเนาะก็เลยแบบมีช่วงข้อยอยู่กทมค่ะติดยาดมอีหลีบ่ได้เป็นหยังก็อยากดมอยู่ตลอดแต่เดี๋ยวนี้มาอยู่บ้านบ่ค่อยดมมันก็ห่างๆไปแล้วก็บ่ค่อยดมนอกจากเวลาเราเออรู้สึกว่าวิงเวียนหัวจั่งสิดมเนาะ โอ้ยเชียนห้าหกหลอดพี่น้องพอดีผู้ละอันละอันติดกระเป๋าเนาะ พลาสเตอร์ อัน ติดแผล ก็ใช้ได้แถวบ้านนอกเรา ตั้งเกิดนี่อันนี้นี่แฮ่งสำคัญพี่น้อง ซื้อเลยเลยซื้อเลยเลย เบิดเลยซื้อเลยเลยป๊าดโต ก็ซ้ำว่าเพิ่นรู้ใจเลยพี่น้อง <laughs> ยาทิฟฟี่นี่เพราะว่าอันเริ่มคัดจมูกหน่อยหนึ่งก็ต้องซื้อมากินกันไว้พวกบ่าวจรพวกหรือว่าทุกๆคนในเรือนเพราะว่ามีคนน้อยนะก็เลยแบบ ถ้าเป็นหยังนิดหน่อยก็มีแต่กินกันไว้รถเที่ยวซื้อเทื่อละสองแผงก็เบิดเลยเลยพี่น้อง ยาเนาะ ยาหยังอันนี้ ยาหอม ยาหอมตาห้าเจดีย์ ห้าพระเจดีย์ ยาหอมก็หลายอันเนาะพี่น้อง ก็อีหยังอัน พิมพ์เสนน้ำตาโปยเชียน นี่ก็ใส่ดมใส่หยังคืออันเนาะ แก้หยังบรรเทาอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงเอ้ย หลายอย่างดี แกะเบิ่งก่อนเด้ออีหยังอัน ยาก็สำคัญเลยยาแถวบ้านนอกบ้านนาเขามีติดเพื่อนไว้หรือผู้นั้นเป็นหันผู้นี้เป็นนี่ถามหา นี่ก็บอกน้ำร้อนคือกันนะบ้านก็ได้ บอกน้ำร้อนอีกพี่น้องไปสองอันเลยพี่น้อง ข่อยมื้อหน้าไปห้านขายของเด็กก็ถามเขาเจ้าก็ว่าบ่มีเนาะ นี่คืออะไร อืม น่าจะสเปรย์โกนหนวดโกนเครา เพราะว่ามาพร้อมกับอัน มีดโกนเนาะ หรือมีหลายอันพี่น้อง อีหยังมีแถมใบลอตเตอรี่มาให้อีกบ่งวดที่เท่าไหร่ ฮะ เดี๋ยวอ่านดูกัน สิบหกสิงหาว่ามันติดมานำหรือเพิ่นตั้งใจใส่มานำพี่น้อง แถมลอตเตอรี่มานำใบหนึ่ง ไปก่อนพี่น้อง โอ้ บ่ได้มีใบเดียวนะพี่น้องเอ้ย สามใบสี่ใบ ที่จะงวดที่สิบหกสิงหา อันนี้เดือนยังอันนี้เดือนกันยาเลยเนาะลอตเตอรี่นะมาพี่พามิกี้บ้าง พอลุงแถมลอตเตอรี่มานำงวดสิบหกสิงหามันออกยังสิบหกสิงหา
รางวัลที่หนึ่งบ่จ๊ะ รางวัลถึงรางวัลที่หนึ่งบ่จ๊ะ
จักเลี้ยวอีใบมีดโกนวิทยา
อืมเจ้าถึงรางวัลที่หนึ่งบ่จ๊ะ
นี่นี่นี่
อ่า
สบายดีลุงป้านะ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีลุงป้าเร็วสบายดีลุงป้าเร็วสบายดีป้าลุงไหม
เบิ้งเบิ้งอีมุสิออกอะฮะ
อืม
โอ้ยยุงกินคนมันเริ่มมืดเลยพี่น้องเอ้ย
ขำเมื่อย
นี่อันนี้คักเลยค่ะ
เนี่ย
ผลิตภัณฑ์กำจัดลูกน้ำยุง
อืม
ที่เขาใส่ลงไปในน้ำเด้
โอ้ย อ๋อนี่กระบอกน้ำร้อนโอ้ยขักเลยเนาะ
เด้นี่นี่ค่ะ
อืม
มีมีเอ็นอุณหภูมิบอกอีกว่าเท่านั้นเท่านี้
อืม
ภาพมืดเนี่ยก็สิต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องทำให้ข่าวไปเปิดไฟสักเนาะ
มันขำเนาะขำเมื่อยแล้ว
มันตาวังว่าน
เต็ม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 
เรื่องอ่านเนาะมันขับมืดระวังอ่านสองคน
เต็มเต็ม เต็มเต็ม
นี่คืออะไร
ยานวดวะยาเสียนยาแก้ปวดแก้ปวดแข้งปวดขา
อันนี้ยาแก้ปวดว่าตัวนี้
ตึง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 
ยาแก้ปวด
เฮ้ย
ว้าเห็ดอีสัง
เด่นน้ำลายเลยพูดน้ำลายปลูด ปลูด ปลูดปลูด ไปไปไปอยู่ อุ้มหนังก็ได้ ให้แต่เลาะอย่างเดียว
มีแต่ยาพี่น้องเอ้ย มีถุงยา กินยาเริ่มเข้าจมูกแล้วกินยาพก ยาพี่น้องเอ้ย โอ้ยังอีกตัวนี้ของกินอันนี้อะไร โบตัน ยาอมบ่โบตันเดี๋ยวจังอ่านเนาะ อันนี้ช่องถุง อันนี้ของกินกาแฟไมโลพี่น้อง เบอร์ดี้ เอสเปรสโซ่ว่าเค็มนะ นี่ของกินนะกาแฟ ตอนกระเพาะแหละกินในเรือนพี่น้องคนอื่นก็บ่กินค่อยก็ กินกาแฟบ่ได้นะค่อย กินหน่อยหนึ่งก็ปวดหัวนอนบ่หลับแล้วเนาะ อันอันนี้โอ้ มีจักซองเด้พี่น้องไมโลแพ็คหนึ่ง มีจักซองปันๆกันกินแหละเนาะ ของกินก็ได้กาแฟพี่น้องแล้วก็ไมโลเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็มีแต่ของยาแล้วก็สิ่งที่ข้อยอยากได้กระบอกน้ำร้อนพี่น้อง ยาก็จำเป็นหลายๆกับครอบครัวของเราเนาะ ที่ว่าเพิ่นส่งยาอันปีกายนี่บ่หรือเพิ่นบ่ได้ข้อยก็ลืมแล้วหลายเดือนก่อนที่เพิ่นยาแก้ปวดมากระปุกหนึ่ง ก็อัน ผู้ใดปวดหัวก็เอาไปกินพี่น้องแต่ตอนนี้ก็เบิดแล้วเนาะ พอดียาทุกที่ยังไปซื้อบ่อยๆมันก็สิเก็บเข้ากล่องไว้แล้วพี่น้อง มื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะก็สิเก็บเข้ากล่องยกไปตั้งไว้พุ่นแหละพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็กินเนาะของใช้ผู้ใดอยากได้ก็หยิบไปพี่น้องยาก็เก็บไว้เนาะ เพราะว่าข้อยก็สิไปฮุบเครื่องลูกเข้าบ้านกันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้นี่ข้อยสิ เอาไปล้างก็ทำความสะอาด เผื่อมื้ออื่นเช้าไปมื้อหน้าก็สิใส่ไปเนาะพี่น้องใส่ไปกระบอกเดียวก็เพียงพอแล้วนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปใส่เพราะว่าไปเช้าเย็นกลับเนาะ นี่ โกนหนวดเขา ยาพี่น้อง โอ้ยมืดเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มบ่เห็นหุ่งแล้ว ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อลุงหลายๆเด้อที่ส่งของมาให้แล้วก็คอยช่วยเหลืออันครอบครัวเฮามาโดยตลอดเนาะก็ขอให้พ่อลุงมีอายุมั่นขวัญยืนเด้อเดินทางไปไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนำเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะก็คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง